สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แรนดอมรับฟังได้ทุกลัคนาทุกราศี เป็นพลังงานดึงดูด ถ้าพลังงานนี้ ใช่สำหรับคุณ ขอคุณรับแต่เรื่องราวดีๆกลับไปนะคะ มาดูว่าวันนี้เราจะทำแรนดอม ความรู้สึกคุณที่มีต่อคนที่คุณนึกถึง และจะมาดูความรู้สึก ของคนที่คุณนึกถึง เขานึกถึงคุณอย่างไร คนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกต่อคุณอย่างไร เป็นพลังงานความรู้สึกของคุณและเขาคนนั้น คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณนึกถึงนะคะ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคิดถึง มาดูว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดถึงคุณอย่างไร และคุณพลังงานของคุณ คุณคิดถึงคนคนนี้อย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของคุณ ที่มีต่อเขาคนนั้น คนที่คุณคิดถึง Page of Cups มาดูพลังงานความรู้สึก คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณนึกถึง ว่าเขามีความรู้สึกต่อคุณอย่างไรนะคะ Knight of Cups คุณเป็น Page of Cups เขาเป็น Knight of Cups ต่างฝ่ายต่าง รู้สึกดีต่อกัน อยากมอบความรู้สึก คุณ ก็รู้สึกดีต่อเขา เขาก็รู้สึกดีต่อคุณ อยาก ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ ต่างคนต่างฝ่าย มีความพึงพอใจ กันและกัน รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ อยากสานต่อความสัมพันธ์ ทั้งคุณและเขา เหมือนใจตรงกัน เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณต่อนะคะ Seven of Pentacles และเขา The Sun พลังงานสวยมากเลย คุณ คิดว่า เขาเป็นคนที่มีความมุมานะตั้งใจในการทำงาน เป็นคนที่ สามารถฝาก อนาคต ไว้ได้กับคนคนนี้ คนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานตั้งใจทำงานแน่นอนว่า เขาต้องมีความขยัน และต้องมีอนาคตวันข้างหน้านะอนาคตต้องดีแน่นอน คุณภูมิใจในตัวเขามองเขา ว่าเป็นคนที่ น่าคบ เป็นคนที่สามารถฝากอนาคตไว้ได้ ส่วนตัวเขาเองมองคุณเป็นเดอะซันน่ะ คุณเองก็เป็นอนาคตสำหรับเขาอะ ดูรู้สึกเหมือนว่าคุณและเขาอะ มีความฝัน อยากมอบความรักให้กัน และมองกันเป็นเรื่องที่ ไปไกลแล้ว มองต่างคนต่างฝ่ายมองว่า มันใช่สำหรับ หัวใจมันใช่สำหรับในเรื่องของอนาคต มันคือความสุข มาดูพลังงานต่อไปนะคะ The Moon ว้าว Ten of Swords แต่พอ วันเวลาผ่านไป ทำไมถึงต่างฝ่ายถึงเริ่มไม่มั่นใจซึ่งกันและกันมีเหตุการณ์อะไร ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจคนคนนี้คนที่คุณนึกถึง ส่วนเขา เขาบอกว่าคุณทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจเหลือเกิน10 ดาบขึ้นมามันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนถูกทรยศหักหลัง มีการหลอกลวงกันในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคะ หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ทำไมคุณถึง มีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวคนคนนี้แล้ว Nine of Swords Ace of Swords ทำไมพลังงาน เริ่มต้นเหมือนจะดี แต่ทำไมตอนนี้ ถึงต่างฝ่ายต่างรู้สึกเจ็บปวด คุณยังนึกถึงคนคนนี้ มีเรื่องบางเรื่องมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจ ส่วนเขาคนนี้ก็เสียใจไม่แพ้กันน่ะ ทำไมถึงต่างฝ่ายต่าง เจ็บปวดเสียใจได้ขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ Nine of Wands คุณว่าคุณพยายาม กับความสัมพันธ์นี้มาก มากจนถึงที่สุดแล้ว Five of Wands มันเป็นความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอะ ใจไม่ตรงกัน คือประมาณ มีความคิด ที่ไม่เข้าใจกัน แต่ คุณเองก็พยายาม ในความสัมพันธ์นี้มามาก อดทนมากพอแล้ว อดทนมามาก พยายามแล้วอยากยื้อ ความสัมพันธ์นี้ Four of Wands แต่คุณก็คิดว่าเขา คือคนที่ใช่เป็นครอบครัว Three of Wands ต่างฝ่ายต่างยังรักกันอยู่ ผู้อ่าน มองว่า คุณกับเขาเมื่อได้เจอกัน มองกันและกัน รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ ของกันและกัน ตัดสินใจ ที่จะคบหากัน มีความสุข มองอนาคตสร้างอนาคต แต่มันมีเหตุการณ์ที่ ทำให้คุณกับเขา ต้องบาดหมางกันทะเลาะกันขั้นรุนแรงเลย อาจจะมี ช่วงระยะหนึ่ง ที่คุณกับเขานะแยกกันอยู่ หรือห่างกันสักพัก พักเรื่องรักไปสักพัก แต่ต่างฝ่าย ต่างยังรักกันอยู่ ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมามีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจทั้งสองฝ่าย แต่ใจลึกๆยังรักและยังให้อภัยมองกัน ยังให้อภัยกันยังอยากที่จะ กลับมาในความสัมพันธ์นี้ คุณก็คิดถึงเขาว่าเขา เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณเป็นครอบครัว คนคนนี้จะเป็นอย่างไรคุณก็ยังรักเขา ส่วนเขาก็ยังรอคุณ ณ ตอนนี้บางท่านอาจจะ ไม่ได้ติดต่อกันมาแล้ว ยังเฝ้ารอเขายังเฝ้ารอคุณนะ รอการติดต่อรอการกลับมาของคุณ สำหรับบางท่านที่แยกกันอยู่ ต่างฝ่ายต่างยังรักกัน ต่างฝ่ายยังคิดถึงกันอยู่ ขอไพ่ใบสุดท้ายสำหรับคุณและเขานะคะ King of Wands เขาเป็น Page of Wands คุณ อาจจะดูนิ่งมากในความสัมพันธ์นี้ รักนะรักแต่ว่า เหมือนหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเอง รอให้เขามาง้อ รอให้เขาติดต่อมา แต่ถ้าเขาติดต่อมานะคุณพร้อมจะให้อภัยเขานะ เพราะคุณนั้นมั่นคงในความรักมาก เรื่องที่ผ่านมามันเจ็บปวดเสียใจก็จริง แต่คุณรักคนนี้รักคนคนนี้ และพร้อมจะให้อภัยเขา แค่รอให้เขาติดต่อกลับมาหาคุณ รอการกลับมาของคนคนนี้ และ คนที่คุณคิดถึง เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ เขาคิดที่จะ ติดต่อกลับมา ขอโอกาสกับคุณ อีกไม่นานจะมีการติดต่อกลับมาของคนคนนี้ เขาเอง ก็ยังรัก ยังรอคุณอยู่ แค่วันเวลาบางทีมันรอช่วงจังหวะเวลา แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว มันเหมือนทนความคิดถึงทนความ รักไม่ไหว เขาจะมีการติดต่อกลับมา และผู้อ่านคิดว่าคุณ จะให้โอกาสเขา ถ้าคุณรักเขายังรักเขา คนที่คุณคิดถึงอยู่ ลดทิฐิลงบ้าง ถ้าคุณยังรักกันพอให้อภัยกัน จะมีการติดต่อกลับมาของคนที่คุณคิดถึงนะคะ นี่คือพลังงานของ คุณ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆ กลับไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ